ครูรุ่ง Easylife สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับครูรุ่งนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมที่ถ่ายแบบนี้ท้องนา เพราะว่า ครูรุ่งเห็นผีเสื้อสวยๆ ทุกคนเคยเห็นผีเสื้อสีเขียวๆไหมคะ ที่มันบินกันเป็นฝูงๆ ที่บ้านครูรุ่งเยอะมาก และตอนนี้ครูรุ่งเองนะ เดินมากลางท้องนาแล้วก็มาเห็นผีเสื้อ ฝูงนั้นนี่ทุกคนดูเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก เดี๋ยวซูมกล้องนะ เพราะว่าอะไร เข้าไปใกล้แค่ไหนไม่รู้ที่เราจะได้เห็น ขาวๆตรงคันนานั่นน่ะคือฝูงผีเสื้อ เดินก่อนนะ เดินเข้าไปก่อนนะ อาจจะแบบเบลอเขาเรียกอะไรนะ ตาจะพลาดนิดหน่อย นั่นคือฝูงผีเสื้อนะทุกคน เป็นฝูงเลยอะ ครูลุงไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปใกล้ได้แค่ไหนอะ ว่าเขาจะบินพึบกันยังไงตอนไหน แต่อยากให้รู้ว่านั่นน่ะฝูงนั้นทั้งฝูงคือผีเสื้อสีเขียว เขียวอ่อน เดี๋ยวนะ คือพยายามจะเดินแล้วแบบนิ่งที่สุด เพราะกลัวแบบถ้าเข้าไปใกล้ค่อยถ่ายกลัวทุกคนไม่เห็น เห็นไหมเห็นเขาบินไหม อย่าตาลายนะทุกคน คุณลุงพยายามนิ่งสุด เพื่อจะเข้าไปให้ใกล้ที่สุด นั่นคือผีเสื้อนะ ผีเสื้อสีเขียวเช้าเช้าเนี่ยคุณลุงจะเห็นเขาบินเป็นฝูงเลยนะ บินวนไปเวียนมาในท้องนา เหนือต้นไม้ สวยมาก เช้าเช้านะ แต่ว่าคุณลุงไม่รู้ว่าเขาไปไหนกันไง คือเขาบินไปบินมาเต็มพื้น เขาเรียกจะบอกว่าท้องฟ้าก็ไม่ใช่ไม่สูงขนาดนั้นนะคะ ก็คือเหนือหัวเราแหละ แต่ตอนนี้ออกมานะคะคุณลุงออกมา ดูเห็ดในป่า <laughs> วันนี้หาอะไรทำสนุกสนุกนะคะมาเจอกำลังจะเดินกลับบ้าน เป็นฝูงเลยทุกคนผีเสื้อสีเขียวณขณะที่คุณลุงเดินเนี่ยพื้นนี่คือ พื้นที่เป็นน้ำ แฉะแฉะขี้เลนขี้เลนก็เลยแบบว่าต้องย่องหน่อย เฮ้ยสวยจังเลย ทุกคนมันมีสีเหลืองด้วยนะ สีเขียวแล้วก็สีเหลืองเกาะกันเป็นฝูงเลยอยู่กันเป็นฝูงกลุ่มๆสงสัยจะมาพักกันหรืออะไร หรือว่ามาดมกลิ่นอะไร สวย สวยมากทุกคน คุณลุงจะพยายามพูดน้อยๆเพราะกลัวเขาตกใจแล้วหนี เฮ้ยสวยจังเลย เดี๋ยวนะ ย่นอีกหน่อยนึงมันจะเป็นพลา ทั้งหมดคือผีเสื้อ แต่ไม่รู้ว่าที่เขามาเกาะอยู่เนี่ยคือ เป็นช่วงพัก ช่วงเบรกหรือว่า มาลุมตอมลุมดมอะไรกัน ตอนนี้ห่างจากคุณลุงประมาณ3 เมตร นะคะ เข้าไปใกล้อีกเรื่อยๆ หวังว่าจะไม่ได้มารบกวนเขา แค่อยากจะถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูเฉยๆ ผีเสื้อสีเขียวสีเหลือง เขาพักมั้งทุกคน เขาจะนอนพัก ตอนนี้ครูรุ่งอยู่ห่างจากเขาประมาณ 2 เมตร เริ่มแบบ ว้าย เต็มท้องฟ้าเลย เต็มท้องฟ้าเลย ยังเหลืออยู่อีกนิดหน่อยที่พื้น เต็มท้องฟ้าเลย เห็นไหมทุกคน เขาบินฉวัดเฉวียน สวยจังเลย เขาบินแบบนี้ทุกเช้า เนี่ย เขาบินแบบนี้ทุกเช้าเลย สวยไหม สวย สีเขียวกับสีเหลือง เอาไปไหนหมดแล้ว บินอยู่บนหลังวัว วัวกินหญ้า เอ้ย เขามาอยู่ตรงนี้กันเนี่ย ตรงนี้ ตรงที่ออมทองกำลังรับเขาเนี่ย ตรงที่ออมทองกำลังรับเขา ผีเสื้อเขามาเกาะกลุ่มกันอยู่ ไม่รู้มาเกาะทำอะไรกัน ออมทองรับเขาอยู่ เขากำลังขึ้น เฮ้ย สวย หรือว่าเขามาดมขี้เลนหรืออะไร เนี่ยเขาก็ไปเกาะตรงนั้นอีก นั่น เขาไปเกาะอยู่ในแบบขี้เลนขี้เลน หรือว่าเขามาดม มาดูด มาดื่ม นั่น เฮ้ย สวยมากทุกคน ผีเสื้อสีเขียวกับสีเหลือง เขียวทั้งตัว เหลืองทั้งตัว เขาจะเป็นฝูงที่แบบมีเยอะมากเลยตรงเนี้ย ในท้องนา ท้องนา นั่นนะ นั่นนะ ตรงนู้นอีก ตรงหน้าลูกแก้วอะ ผีเสื้อสวยจังเลย เฮ้ย สวย อันนี้ก็รับเขาอยู่ รับเขาอยู่ โอเคนะคะ ทุกคน ครูรุ่งไปเก็บเห็ดมา เอาวัวไปไล่ผีเสื้อ วัวไปไล่ผีเสื้อ เห็นผีเสื้อไหมทุกคน สวยมาก ท้องนานะคะ มีผีเสื้อ แล้วก็มีฝูงวัว ครูรุ่งไปเก็บเห็ดมา เห็ดครูรุ่งได้ประมาณเจ็ดดอก <laughs> โอเค ทุกคน วันนี้เข้าบ้านแล้วนะคะ เข้าบ้านแล้วนะคะ ไปหาอะไรทำสนุกสนุกกลางป่านะคะ <laughs> ได้มาแค่นั้นแหละนะคะ นั่นนะสุดๆแล้วนะ ไปแล้วดีกว่านะคะ คราวหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ